เรื่องผู้หญิง
อืม
ตอบได้ใช่ไหม
ได้ตอบได้
ตอบไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ
ตอบได้ตอบได้
พี่จะพูดคำนี้ทุกครั้งเวลาพี่จะถามใครพี่จะถามไม่ได้พูดไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ
ได้ อ๋อแต่ไม่เคยเห็นตัดทิ้งสักอันเลย <laughs> ผมดูว่าเอ๊ะบอกตัดทิ้งไม่เคยเห็นใครตัดทิ้งเลย
ทำไมไม่เป็นแฟนกับใบเฟิร์น
<laughs> เป็นเพื่อนกันพี่เหมือนแบบเราโดนสะกดจิตให้เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ไม่แต่ตอนนี้มันเป็นคือเป็นคู่จิ้นแม่เหรอ
ก็ใช่ จากผลงานที่เราทำมาแบบคนเห็นเราทำการแสดงทั้งคู่อย่างเงี้ยก็จะแบบเออชอบซึ่งเรา happy มากเลยนะนั่นหมายความว่าเราแบบบรรลุจุดประสงค์ในการทำงานของพวกเราทั้งคู่อย่างเงี้ย
ไม่แต่แม่ชอบไม่ใช่เหรอแม่ชอบใบใช่ไหม
ใช่ แม่ชอบแม่รักมาก
เออแล้วแม่เคยบอกให้ว่าทำไมไม่จีบใบด้วยฮะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทำไมถึงไม่จีบอ่ะเมื่อกี้คุยกับแม่แม่ก็บอกทำไมอยากให้คบกับใบเฟิร์น
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนเราก็แบบเราเป็นเพื่อนกันที่มีอะไรเราจะแบบหวังดีแล้วก็พูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแบบ ความจริงใจทั้งหมดอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ เราก็ไม่ได้มองในเชิงแบบชู้ความเป็นชู้สาวอะไรอย่างเขาอย่างนั้นแล้ว
ชู้สาว เป็นเพื่อนคือเพื่อนจริงๆ
ใช่แบบด้วยความเป็นห่วงด้วยแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าเออเป็นแบบนี้มันก็โอเคแล้วนะ
เหรอ แล้วมันมีโอกาสไหม
ผมตอนนี้ไม่มีโอกาสผมว่านะแต่ว่าใช่แต่ในอนาคต
ตอนนี้มีโอกาสแต่อนาคตไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ผมก็
ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
ใช่ใช่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ก็ไม่มั่นใจ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
อืมชอบผู้หญิงอารมณ์ดีชอบผู้หญิงแบบที่อยู่ด้วยแล้วแบบเออเราไม่ต้องเครียดแล้วแบบเหมือนเขา
ชอบตัวเล็ก
ไม่ ไม่จำเป็นต้องตัวเล็กพี่ <laughs> ไม่จำเป็นต้องตัวเล็ก
ๆเหรอ <laughs> ชอบ
ไม่รูปร่างหน้าตาอะไรไม่ได้มีส่วนสูงอะไรไม่ได้มีผลอะไรแต่แบบชอบผู้หญิงแบบอารมณ์ดีแล้วก็
เออ
อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึก happy ร่าเริงไงอยู่กับแม่ได้อยู่เข้ากับแม่ได้
อืม โอเค
เริ่มน่ากลัว
ทำไม น่ากลัวลงไหนไม่เห็นน่ากลัวก็อยากรู้ไงว่าเออแบบเด็กผู้ชายสมัยนี้เขาคิดกันมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่นายไม่ใช่คนเจ้าชู้ใช่ไหม
อ๋อ อืม ไม่ผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้นะแต่ว่าเราเป็นคนแบบ เห็นผู้หญิงสวยเราก็มองเหมือนพี่อ่ะพี่เห็นใครก็มองถูกไหม
อืม
เราแบบเออ ผมว่ามันเป็นก็เรื่องปกติของแบบผู้ชายเป็นความเป็นมนุษย์อะเห็นใครแบบ attractive เห็นใครแบบหน้าตาดีเราก็ชอบมองชอบเข้าแบบไปดูเฮ้ยพี่แต่ IG แบบเวลาผมเข้าไปดูอะไรนะ like by หนุ่มกรรชัยตลอดเลยนะ
จริงอ่ะ
จริง
มันเป็นธรรมเนียม
อ๋อ
<laughs> คือจองไว้ก่อน <laughs> คือกดวันนี้คือพี่มาเยือนแล้วนะพี่มาดูแล้วพี่ก็กดไว้อะไรอย่างเงี้ยคือของสวยงามอ่ะ
อ๋อ อ๋อกดไว้กดไว้ อ๋อใช่
เป็นธรรมดาแต่ว่านายก็ไปดูตลอด
ใช่ ไม่เห็นมันเด้งขึ้นมาตามฟีด
<laughs> ก็จะมีชื่อพี่ก็ไปกดเงี้ยใช่ไหม
มีชื่อใช่ใช่แต่ว่าก็นั่นแหละไม่ได้เป็นคนแบบ
เออ
<coughs> คือเป็นคนไม่ชอบให้ความหวังใครแบบถ้าเราแบบไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบเขาแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็แบบไม่ชอบเห็น
อืม
ไม่ชอบไม่ชอบทำให้ใครแบบเสียน้ำตาหรือต้องเสียใจเพราะเราอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ผมก็แบบเด็กกิจกรรมเยอะพี่ทำนู่นทำนี่แล้วก็มีหน้าที่การงานมีบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้เสร็จก่อนก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบอยู่ของเราอย่างเงี้ยไปก็
อืม
happy ดีไม่ต้องไปทำร้ายจิตใจใคร